EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย 40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
แน่นอนนะคะ 4 โมงเย็นกับอีก 19 นาทีคุณอยู่กับอ้อมนะคะกับ EFM นะที่เราไล่เปิดเพลงกันมาเรื่อยๆนะคะเริ่มตั้งแต่อันดับที่ 5 เป็นของน้องอิงนะคะคิดถึงเธอกลางวันฝันถึงเธอกลางคืน ก็โอเคนะเพราะว่าตอนคืนเราไม่ได้เจอเขาเราก็นอนแล้วเราก็ฝันถึงเขาซึ่งการที่เราได้ฝันถึงคนที่เราคิดถึงว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีกับคุณผู้ฟังและจริงๆแล้วในระหว่างวัน เราอาจจะฝันถึงเขาก็ได้ถ้าเรามีการหลับนกหรือสับประงกตอนทำงานหรือตอนเรียนหนังสือคนเราสามารถฝันได้ทุกขณะจิตนะคะเพียงแต่ว่าฝันนั้นจะเป็นจริงหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณลงมือทำไหมแล้วมันเป็นฝันที่มาจากจริงๆแล้วหรือมันมาจากแค่ความเครียดสุดท้ายเราก็ต้องไปคิดตัวเองว่าเฮ้ยมันยังไงวะแต่ส่วนใหญ่ถ้าฝันมันลงเอยช่วงวันที่15หรือ16เช้าหรือวันที่1เช้ากลางคืนของวันที่30หรือ31ส่วนใหญ่ฝันจะลงเอยไปที่ Search Google แล้วก็ทำนายดูว่าตัวเลขมันจะเป็นอะไรอ่ะถูกไหมพี่อั้นพี่อั้นใส่หัวเหมือนปลงแต่คุณผู้ฟังทุกวันนี้เราคิดอะไร บางทีเราก็ติดตามเรื่องทุกเรื่องที่ดูน่าสนใจแต่ท้ายที่สุดบางทีเราก็กลับไปที่ งวดนี้ซื้ออะไรดีวะตัวเลขมาเป็นแถวเลยซื้ออะไรดีบางทีเราก็อยากจะเสี่ยงโชคเพื่อลองซ้อมรวยกันดูนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้ใกล้วันที่30แล้วเนาะใช่ไหมวันนี้วันที่26ถูกไหมคะวันนี้วันที่26ค่ะใกล้30ก็ไปเรื่อยๆก็แล้วแต่บางคนว่าจะเลือกที่จะฝันใกล้วันนั้นหรือจะฝันเอา ล่วงหน้าไปก่อนแล้วจะได้ตีลอยๆกันไปเลยทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราพูดมันเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาเรื่องของเงินที่เราควบคุมไม่ได้แต่บางเรื่องเหมือนจะควบคุมไม่ได้แต่สุดท้ายเราถูกดูแลได้ค่ะกับสถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือที่เราเรียกว่า DPA เมื่อวานนี้เขาก็มาจัดงานอยู่ข้างล่างจำได้เมื่อวานที่อยู่ ที่ล็อบบี้ที่ตึกก็มีนะคะเขาก็เป็นหน่วยงานของรัฐที่ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองเงินฝากของคุณเพื่อความมั่นใจในทุกความไม่แน่นอนค่ะผู้ฝากประเภทนิติบุคคล และบุคคลธรรมดาทั้งคนไทยและชาวต่างชาติที่เปิดบัญชีเงินฝากและฝากเงินเป็นสกุลเงินบาทกับสถาบันการเงินภายใต้ความคุ้มครองทั้งหมด32 แห่งค่ะจะได้รับการคุ้มครองอัตโนมัติโดยไม่ต้องสมัครไม่เสียค่าใช้จ่ายวงเงินคุ้มครองสูงสุด1ล้านบาทต่อ1คนต่อ1สถาบันการเงินการคุ้มครองเงินฝากจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อธนาคารถูกเพิกถอนใบอนุญาตเท่านั้น DPA จะดำเนินการจ่ายเงินคุ้มครองให้ผู้ฝากภายใน 30 วันผ่านพร้อมเพย์นะคะ ที่พร้อมเพย์เนี่ยจะต้องผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน หรือจ่ายผ่านเช็คที่จัดส่งไปตามที่อยู่ทะเบียนบ้าน มั่นใจได้เลยว่าเงินฝากของคุณจะไม่หายไปไหนปลอดภัยแน่นอน ซึ่งสิ่งที่น่ากังวลอีกอันหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังปัจจุบันมีมิจฉาชีพ แอบอ้างเป็น DPA ติดต่อไปหาประชาชนจำนวนมาก สิ่งที่ DPA ตัวจริง จริงๆ ย้ำนะคะ เขาฝากมาบอกคือ อย่ากดลิงก์ อย่าให้ข้อมูลใดๆทั้งสิ้น เพราะ DPA ตัวจริง ไม่มีนโยบายติดต่อประชาชน หากพบการแอบอ้างให้ตรวจสอบกับข้อมูลที่ศูนย์ข้อมูลคุ้มครองเงินฝาก หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 1158 คุณกดไว้นะคะ เซฟไว้ 1158 เมื่อคุณพบการแอบอ้างค่ะ DPA Protecting Your Deposit เงินฝากคุณเราคุ้มครอง อันนี้เราต้องรู้ไว้ในสถานการณ์ที่เราอยู่กับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มาเยอะแยะหลากหลายรูปแบบ แต่ละวันเราก็เจอข่าวคุณผู้ฟังที่บอกว่าผู้สูงอายุก็เจออย่าว่าแต่ผู้สูงอายุไม่สูงอายุก็เจอ เวลาเราจะเจอคนไม่ดีเราเจอตลอดอ่ะเพราะฉะนั้นการแอบอ้างมีได้ทุกรูปแบบโดยเฉพาะถ้าเขาจะแอบอ้างว่าเฮ้ยเงินเรามีอย่างนี้ให้กดลิงก์นี้นะอย่ากดนะคะ DPA ตัวจริงเขาบอกมาแล้วว่าอย่ากดลิงก์ค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่พันท้าย เข้มข้นโดนใจ อร่อยคำไหนคำนั้น เริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
อ้อมชอบจังเลยอ่ะเวลาที่เราชวนคนนั้นคนนี้มาคุยแล้วต่างคนต่างก็มีเรื่องผีเป็นของตัวเองแล้วจัดเรื่องคุยเรื่องผีกันไปเรื่อยเปื่อยแต่มาอยู่ด้วยกันน่ะอ่ะแล้วชื่อมันก็เลยดูน่ารักอ่ะอังคารคลุมโปง พุธพาหลอน อีกนิดเดียวถ้ามันมีวันจันทร์ด้วยและมีวันพฤหัสเอามานั่งคุยกันวันเดียวกันไปเลยสิพี่แต่ที่แน่ๆไม่ว่าคุณจะวันพุธหรือวันไหนก็แล้วแต่คุณจะมาเจอกับเราทุกวันอังคารค่ะ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มติดตามไปด้วยกันนะคะพร้อมๆกันกับน้ำจิ้มไก่พันท้ายต้นตำรับความอร่อยเข้มข้นโดนใจอร่อยคำไหนคำนั้นอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <coughs> พอดีเลยให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคออาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุง
อังคารคลุมโปง X